สวัสดีกันด้วยนะครับผมรีวิวนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ที่ผมเคย พูดไปอย่างหนึ่งว่าผมจะ ใช้โปร แกนพิษ ขอลดเสียงนิดนึงนะ แล้วผมจะใช้ให้ดูเลยวันนี้นะ ผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่า มันมี หลายคนที่พูดว่าลั่นแล้วแม่งโดนแบนทันทีเว้ย1วันก็โดนแล้ว2วันก็โดนแล้วไอ้เชี่ยใช้ไม่ถึงเดือนหรอก แบบไอ้เชี่ยโปรฟิล์มก็โดนแล้วเว้ยโดนแค่รันก็โดนแล้วอะไร นะครับ พวกคุณไม่เคยใช้โปรเหรอ พวกคุณไม่เคยใช้โปรแล้วมันร้องทำไมเฮ้ย รู้เปล่าว่า มันไม่โดนไปง่ายอะไรขนาดนั้นนี่ผมใช้มันแต่เกมเปิดเนี่ยอัปเดต1อัปเดต2อ่ะ โอ้ยเนี่ยคุณเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนะผมรันก็นึงผมมี2 skill นะครับผมจะแจกด้วย ทำให้ของฟรีผมรับประกันความปลอดภัยนะครับแนะนำให้ใช้อย่างถูกวิธีนะ ผมว่าฟังก์ชันไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกแต่ผมก็แค่จะมาไขข้อสงสัยว่าแบบ รันแล้วแม่งโดนแบนหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะ เอาล่ะผมมี2สคริปต์นะ สคริปต์อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน รันนี้ขึ้นมาเลยผมไม่ได้เขียนเองนะผมไปเอาจากเราชาวต่างชาตินะครับ นี่ก็เป็นที่ของเขานะครับ เป็นช่องดังช่องหนึ่งเลยแหละ แต่ผมไม่ได้จะมาเอาหน้านะผมก็แค่จะมาพูดว่า แบบ เราแล้วมันไม่โดนแบนแค่นั้นแหละผมแม่งไม่ได้เอาหน้าผมไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้น password 123เขาเข้ามามันจะเป็นแบบ <coughs> webhook noti สร้าง Discord ขึ้นมา แล้วก็เปิด สร้างห้องหนึ่ง คลิกขวาทำไป webhook อะแล้วก็คัดลอกลิงก์มาใส่ตรงนี้เปิด webhook noti แล้วก็ เปิดแจ้งเตือน จบผลเกิดมันแจ้งชื่อผลแค่นั้นแหละ ฟูด IP คืออะไร ผมจะโชว์ให้ดูไหม ผมว่าทุกคนน่าจะรู้คำว่า EP อยู่นะ แต่เพื่อความมั่นใจของทุกคนนะผมจะโชว์ให้ดู ผมแม่งจะเอางี้มาเลยเว้ย ผมแม่งจะโชว์ให้ดูนะครับ
ผมเจ็บคอนี่นะผมเพิ่งตื่น เอาละโอเคประมาณนี้ทุกคนที่ขาดทั้งสี่หมดนะผมจะแยกไปตามจุดเลย จุดที่หนึ่ง แล้วทำไมอันนี้นะ แล้วผมเจ็บคอ แต่ว่าผมเจ็บคอเนี่ยพูดจริงผมหายไป2 สัปดาห์2 week อะไรอย่างนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่มีกำลังใจ คลิปอะไรอย่างโดนด่าเลย แม่งเจ็บคอชิบหายเลย น้ำก็ไม่ได้กินเลย เออใจเย็นน้องโอเคได้ละ แล้วมันไป
ผมจะปั่นจักรยานไปข้างนอก เป็นอะไรเนี่ยโหลเฮ้ย ไบค์กว่า นี่ผมจะปั่นจักรยานเลยนะ ผมทุกคนรู้ไหมว่า Devil Fruit AP คืออะไร เช่น ตุ้ม ระยะทาง บวกกับชื่อผล ที่ ถ้าเป็นต้องเป็นคนที่จับต้องมีการแบบไม่ใช่เรานะ ต้องแบบมีคนจับมาแล้วอ่ะ แม่งถึงจะแจ้งเตือนอะไรเงี้ย ผมไม่คิดงั้นเว้ย ว่าผมไม่คิดว่ามันผลแม่งเกิดไม่แจ้งเตือนหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าดูระยะทางผลปีศาจเฉยเผื่อมีใครมาทิ้งผลไฟอะไรเงี้ย อ้าว นี่เป็นผลที่ผม ลงดันตีเรือได้นะ ผมยังไม่ได้ใช้โปรเก็บเลยนะเว้ย มันไม่ใช่ผลพิษก็จริงเหอะ แต่มันก็แบบ ไม่ Weak on water เดินบนน้ำได้ เช่นคนที่ใช้ผลปีศาจเนี่ย แล้วแบบมันไม่ใช่ผลปีศาจนะ เช่นเรากินผลบาลีเข้าไปเนี่ย แม่งจะ เดินบนน้ำไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือเรากดแล้วก็มันเดินบนน้ำได้นะ Join new server เข้าเซิร์ฟใหม่คล้ายๆกับหอบเซิร์ฟเวอร์ Anti AFK เรา on แค่ 20 นาที แล้วแบบเราไม่ขยับหน้าจอ มันก็จะแบบ มันจะเด้งใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ มันจะได้เป็นวันเป็นล้านวันเป็นตลอดกาลเนี่ยจนกว่าได้ปิดคอมอะไรสักอย่างเนี่ย เน็ตหลุดเลยเนี่ย GPO by JackQ 871 คืออะไร คุณมันคือโปรที่คุณเห็นใน YouTube ทั่วไป เห็นใน YouTube ทั่วไปคืออะไรยังไง 1 2 3 4 5 6 7 อะไรไม่รู้เนี่ย ไอ้เหลืองๆเนี่ย อันเดียวกันไหม อันเดียวกัน มา full damage ผมรู้ว่าคืออะไรBoost FPS from I Y ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองอันสุดท้ายนะ Infinite Loss Solo Gapple
คืออะไร มันคือ เช่นแบบนี้ไม่ใช่ดิ มันจะได้อีกแบบ infinite เรื่อยๆเดี๋ยวผมจะดูนะว่ามันจะสูงสุดเท่าไหร่นะ แม่งเสียงคีย์บอร์ดมันดังนะแม่งเหี้ยซื้อเลสวิตมาแบบซื้อบูสวิตมาเว้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยก็ใส่ผิดหรือเปล่าว่ามันเกิดมาเป็นเลสวิตนะมันเสียงอย่างดังเลย น่าจะต้องใช้จะทำเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
จน stamina หมดหรือเปล่า World ผมชอบใช้ GUI นี้มาก ผมไม่ได้ใช้ hack ผมใช้สคริปต์Island TV ผมแม่งชอบฟังก์ชันนี้ที่สุดละ มันจะคล้ายแบบ ทุกคนรู้ไว้ก่อนแล้วว่ากฎของเกมนี้อย่างหนึ่งก็คืออะไรวะ เราไม่สามารถที่จะ นั่นได้เว้ยเราแม่งเป็น คือถ้าหากเรา warp เนี่ยแม่งจะโดนแบนเลยเว้ย โอเคไหม ผมจะลองฟังก์ชัน auto farm auto พัน โหลฟาร์มดิโหลเฮ้ย โอ้ยเชี่ยแม่ง dead ไปละ ช่างมาเถอะครับผมตั้งจุดประสงค์ของคลิปนี้คืออะไร ย้อนไปดูต้นคลิปผมไม่พูดหรอกผมขี้เกียจพูดละ World เดี๋ยวผมจะลอง warp นะ auto block นี่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันจะบล็อกอัตโนมัติแต่ผมเกลียดแม่งอย่างหนึ่งก็คือผมไม่สามารถทำ damage ได้กับ skill นะ ดูนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูผมปล่อย skill ไปหาพวกแม่ง ปกติดี เปิด auto block skill แรก ล่องหน ล่องหน skill 2ล่องหน skill 3ปกติ skill 4ล่องหน skill 5ล่องหนอ้าว skill 5ปกติ เฮ้ยสัตว์อย่าใจเย็นน้อง ประมาณนี้ครับแต่พอเปิดออกก็ปกติเฮ้ย ไงปกติ เนี่ย ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับผมบอกแล้วอันตรายมากอ่ะ อะไรล่ะ island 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 ผมจะไปที่เกาะลึกลับเกาะหนึ่ง Land of Sky
ผมว่ามันบั๊กนะผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ มันจะบั๊กอะผมแม่งเกลียดตรงนั้นเลยเอาผมว่านะผมจุดเป้าหมายของผมคืออะไรก็รู้กันอยู่นะ แม่งไอ้เหี้ยคาดหวังอะไรกับโปรแกรมพี
แล้วก็ผมอยากจะเตือนอย่างหนึ่งพวกที่มันให้ดาวน์โหลดอะไรอะ ดาวน์โหลดแชทอะอย่าไปดาวน์โหลดนะผมพูดจริงไอ้เหี้ยแม่งอันตรายมาก แม่งจะหลอกโหลดไวรัสเข้าไปเว้ยผมแม่งอ่านทันเว้ย ผมแม่งรู้เว้ยมันจะให้เราตั้งไวรัสด้วยแบบ คือความจริงที่มันอาจจะเขียนชื่อเป็น ดาวน์โหลดสคริปต์ GPO นะแต่ถ้าเราโหลดไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นตัวดาวน์โหลดไวรัสเองเลยอะแล้วแบบเราแบบถ้าเราไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ เราแม่งจะกลายเป็นคนที่ถูกแฮกคอม <coughs> คุณควรมีความรู้นะ ภาษาอังกฤษอะ ไม่รู้ก็ไปแปลใน Translate นะครับผม มันก็ไม่ยากอะไรนะผมจะโชว์ให้ดูเนี่ย ภาษาไทยใช่ไหมโอเคเปลี่ยนเรียบร้อย อ้าวแปลเฮ้ยแปลภาษาเนี่ยแปลเฉยก็เขียนแปลเฉย ไวรัส อันตร อ้าว <coughs> อันตราย คุณนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู เนี่ยบางอย่างผมก็แปลกๆนะแบบ เดี๋ยวผมจะแจกอันนี้ด้วยผมค่อยแจกผมพูดจริงนะผม spoil ไปด้วยผมจะแจกโชว์เลย <laughs> <laughs> นี่เลย ดาวน์โหลดหรือเปล่า ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะ มันบอกให้เราดาวน์โหลดใช่ไหม ดาวน์โหลด ready ดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะลองเป็นคนโง่ให้ทุกคนดูนะ มันจะหลอกให้เราติดตั้งตัว Acid ตัวนี้ Freestyle Tab หรือฟังก์ชันอื่นก็เถอะ แต่ผมบอกจริงๆนะ ไอ้แค่นี้มันก็คล้ายๆกับไวรัส ผมแม่งไม่ค่อยชอบแม่งเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกไอ้เหี้ยโดนแฮ็กเปล่าวะ อันตรายมากนะทุกคน แนะนำว่าเอาของผมไปดีกว่านะ เอาของผมที่ผมแจกนะ เพราะผมแจกจริง 100% นะ จากทุกคลิปเนี่ยผมก็เป็น Discord ผมเข้า Discord ไปเอาก็ easy นะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะผม จบนะครับผมนะ จบนะ จบนะ นี่ไงมาสกายละ เห็นไหม easy เนาะ <coughs> ฟังก์ชันสุดท้ายนะผมโชว์ ก็คือ Boost Server Boost FPS จะกลายเป็นภาพดินน้ำมันนะทุกคนนะ FPS เราก็จะขึ้นแบบแต่คอมผมแม่งเทพเกินไปแล้วผมเปิดไม่รู้ทำไมนะ Wake Speed จะหาใช้นะ แค่นี้แล้วครับ จบแล้วนะครับ ผมก็มารีวิวแค่นี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม เข้า Discord ผมเพื่อรับนะครับ หรือไม่ก็เข้า Discord ผมไปเถอะเนาะ ผมแม่งไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ขอแค่คนแม่งเข้ามา Discord ผม Go to 1,000 sub ครับ เจอกันครับ ลงไงเนี่ย bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าแจกสคริปต์ Blox Fruits ครับ อ่ะ ปิงไงวะ ไง stop and save.